ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ แล้วก็คนละ1คอมเมนต์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยก็ดีนะครับ วันนี้นะครับทางด้านวันนี้เราจะมา ทำอะไรกันทุกคนรู้ไหมครับ วันนี้ เราจะมาดูสาว ผมไม่ได้มาดูสาวหรอก ครับก็จะมาสอนตัดต่อในแอป CapCut นะครับ นะ ไป พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกไอ้ด้านล่างได้นะครับเนี่ย พื้นที่หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ลบพื้นหลังก็ได้ นะ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนในการตัดต่อคลิปวีดีโอของผมทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่ สอนตัดต่อคลิปวีดีโอเฉยๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ ทุกคนจะกดก็ได้นะครับ สมมุติผมจะลบ พื้นหลัง ผมจะลบพื้นหลัง ผมก็ จะลบพื้นหลังก็เลือกแล้วก็กดลบได้เลย แล้วก็ อย่างแรกที่คุณต้องทำคือ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็เลือกคลิปมา1คลิปหรือว่าจะเลือกอะไรรูปภาพก็ได้ ครับ ว่าให้ทุกคน เอา คลิปที่เราอัดนะครับ มา จากนั้นเราก็เข้าแอป CapCut แล้วก็กดตามผมนะครับสมมุติว่าเราจะเลือกไอ คลิปไหนก็ได้มา1คลิปนะครับ สมมุติ นะครับว่าผมเลือกคลิป สมมุติว่าผมเลือก เป็น รูปภาพ นี้รูปภาพนี้แน่น แล้วเราก็กดออก กดตรงจุดๆตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้าครับ กด ตรงนี้เห็นไหมจุดๆด้านล่างมันจะได้ไม่ต้องบีมมันจะได้ไม่ต้องช้านะครับถ้าอยากบีมก็กดได้นะ ก็ไม่ต้องแบบนี้ นี่พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถยืดยาวหรือใส่เสียงเพลงก็ได้นะครับ สมมุติ เรากดเข้าไปที่ ระบบเสียง เห็นไหม พอเรากดเข้าไปที่ ระบบเสียงเสร็จแล้วทุกคนก็กดไปที่เสียง คนก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วทุกคนก็พิมพ์ อะไรนะ อย่างเช่นเสียงตลกตลก แรกทุกคนต้องดาวน์โหลดแล้วก็กดที่ตัวมันครั้ง มันก็จะเป็นการฟังแต่การเพิ่มก็คือกดรูปบวกเห็นไหมรูปบวกสีฟ้า เห็นไหม อันนี้8 วิ ก็สามารถเลือกได้ตามใจ ทุกคนเลย นะ แล้วก็เอาไปลงสมมุติผมจะเลือก เสียงระเบิด กดเพิ่มตรงนี้ ลองฟัง เห็นไหม เราก็สามารถยืดยาวเสียงได้ นะครับพอทุกคนเสร็จแล้วทุกคนกดไปที่ตรงคำว่าส่งออก พอกดส่งออกปุ๊บ รอให้มันดาวน์โหลดปุ๊บพอรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก็กดเสร็จสิ้นนะครับหรือว่าจะลง TikTok เลยก็กดไปที่ รูป TikTok นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้กดเสร็จสิ้นมากกว่าเพราะว่ามันจะดีกว่านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ผมมาสอนในวันนี้ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ